ยิ่งโสดยิ่งแซ่บทำไมเรียวแน่นมากเลยล่ะจ้า ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่ารัก และแอบซ่อนความแซ่บไว้ในตัวสูงเลยล่ะค่ะสำหรับสาวชิปปี้ซิริน ปรีดียานนท์ซึ่งกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ ความฮอตแถมปีนี้ยังเรียกได้ว่าความเซ็กซี่ของเธอไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่ตอนนี้ทำไมถึงเป็นขวัญใจของหนุ่มๆหลายต่อหลายคน และต้องบอกว่าถึงแม้จะเห็นเธอกินเก่งกินจุบ่อยๆ แต่สาวชิปปี้เธอก็รักสุขภาพมากเลยนะคะ เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาอย่างหนักค่ะ เพราะว่าเธอได้เผยภาพสาวหวานซ้อนแซบเผยความเซ็กซี่เบาๆ เห็นที่เด็ดเป็นแคปชั่น ซึ่งเธอนั้นบอกเอาไว้ว่า Where do I buy a boyfriend ทำเอาพี่ชายคนสนิทอย่างเกตวรินทร์อย่างต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าเบาจ้าหนู ขณะที่แฟนๆเองก็เข้ามาแซวกันสนั่นค่ะ พร้อมกับแท็กหาหนุ่มคนสนิทอย่างหนุ่มบอยกันเพียบเลยล่ะค่ะ